ถ้ำพุหวาย อัญมณีธรรมชาติแห่งเมืองไทย ถ้ำพุหวาย เป็นถ้ำขนาดใหญ่ในเขตวนอุทยานถ้ำเขาวง ตั้งอยู่บนยอดเขาพุหวาย ที่สูง 700 เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยความงดงาม ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย ด้วยการเดินทางที่ง่ายและไม่ไกลจากกรุงเทพทำให้ถ้ำพุหวาย เป็นจุดหมายที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ ความงดงามของธรรมชาติที่ถ้ำพุหวาย เมื่อเข้าไปในถ้ำนักท่องเที่ยวจะพบกับหินงอกหินย้อย ที่มีรูปร่างแปลกตา เช่น น้ำตกหินปูน เกิดจากตะกอนหินปูนที่ก่อตัวขึ้น แล้วมีลักษณะคล้ายเขื่อนหรือทำนบ บางส่วนดูเหมือนเสาหินสนิม หรือหินเบคอน มีสีน้ำตาลแดงสลับกับสีขาว หรือสีสนิม บางส่วนดูเหมือนรูปสัตว์ เช่น รูปโลมา บางส่วนเหมือนหินปะการังในท้องทะเลหรือรูปร่างรูปทรงของสิ่งต่างๆ ที่ธรรมชาติได้บรรจงสร้างขึ้นมาอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้ยังมีเสาหินล้านปี เป็นเสาหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในถ้ำและตั้งอยู่บริเวณตรงกลางถ้ำ ภายในถ้ำจะมีแสงธรรมชาติส่องผ่านเข้ามาบางส่วนทำให้บรรยากาศในถ้ำดูสวยงามและน่าหลงใหล การเตรียมตัวสำหรับการเดินทาง นักท่องเที่ยวที่มาเยือนควรสวมรองเท้าที่เหมาะสมกับการเดินขึ้นเขา และเตรียมน้ำดื่ม อุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ให้พร้อม การเดินทางเข้าไปยังถ้ำพุหวาย ใช้เวลาไม่นาน แต่เส้นทางภายในอาจมีบางส่วนที่ค่อนข้างท้าทาย การเตรียมตัวอย่างเหมาะสม จะช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย นักท่องเที่ยวควรติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานล่วงหน้า เพื่อความสะดวกในการเข้าชมและรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพเส้นทางและการเตรียมตัว การเยือนถ้ำพุหวาย จะเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ความสงบเงียบของธรรมชาติ ความงดงามของหินงอกหินย้อย และบรรยากาศที่สดชื่น ล้วนเป็นเสน่ห์ที่น่าดึงดูดสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายของเมืองหลวง มาร่วมสัมผัสประสบการณ์แห่งธรรมชาติ และสร้างความทรงจำดีๆที่ถ้ำพุหวายกันนะคะ